โอเคเอ่อโอไฮโอมินาซังสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่เกม Bayonetta หรือคุณแม่ขาโหดตะลุยปีศาจใน part ที่ เอ่อ อันนี้ chapter เจ็ดใช่ปะ part ที่ แปด นะครับ โอเค อ่า คราวนี้รู้สึกจะเป็นการสู้กับบอสนะครับ แต่ก่อนอื่นขอลง Gate of Hell ก่อน คือตอนนี้คือตังตังน้อยมากเลยอะ ผมเอาตังไปซื้อนะหมดเลยอะพวกอะไรนะ พวกยายายาฮิวอะ ใช่ ตอนนี้ซื้อไม่ได้ละ โอเค เทคนิคก็ซื้อ เทคนิคก็พอซื้อได้นะครับ แต่ผมอยากจะเก็บตังค์เอาไว้ซื้อไอเนี่ยไอแบทวิทินอะไอเนี้ยดีมากนะครับ โอเคโรนันเทเชอร์ อันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ เป็นเหมือน skin นะครับ เหมือนกับเป็นชุดชุดสวมใส่อะไรประมาณอย่างนั้น โอเค ใส่ตูดและไปลุยบอสกันเลย หิวข้าวอ่ะ <laughs> มา cast เกมเวลาหิวข้าวทุกรอบเลย <laughs> เป็นอะไรก็ไม่รู้ อ้าวอย่าค้างนะ อย่าค้าง มา โอ้ โห อะไรจะเป๊ะขนาดนั้น ใจกลางของพายุใหญ่ อ้อ Bayonetta ที่รัก เธอช่างมีดวงตาที่สวยเหลือเกิน เวลายิ่งผ่านไป เธอก็ยิ่งงดงาม โอเค ออดิทิโอ เทมเพเรนตา เทมเพเรนเทีย
I feel like a fucking celebrity in this town.
ฉันรู้สึกว่ามีเทศกาลบ้าๆบอๆที่เมืองนี่นะ ฮ่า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 จบแล้วเหรอนั่นนะ
See that?
เห็นไหม
Everyone rushes at me like crazed fans.
ทุกๆคนเนี่ยเป็น
They still haven't figured out that I don't give autographs.
อะไรกันได้หมดนะท่านไหนกับว่าเป็น แฟนคลับฉันกันทั้งนั้นแหละ อยากจะขอถ่ายรูปไหมล่ะ รู้สึกว่าเธอรู้สึกว่ามันกำลังพูดเกี่ยวกับ เกี่ยวกับอดีตนะครับน่าเบื่อ พวกเรามีความต้องการเพียงหนึ่งเดียว นั่นก็คือการสรรสร้างโลกใบใหม่
I'm not much for the talkative types. How about we have a little fun instead?
ฉันไม่ใช่คนที่ พูดมากหรอก นะ แต่ว่าฉันน่ะ
You did plan on having fun with me, right?
ชอบอะไรที่สนุกสนุกมากกว่า
There'll be plenty of time for pillow talk afterwards.
เธออยากจะสนุกกับฉันไหมล่ะ อยากที่จะนอนคุยหมอนเหรอ หาย โอ้ กล้าดีนักนักนังหนู โอ้ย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  โอเคแปลว่าเราเราตกได้สินะเราตกได้สินะ คือเมื่อกี้ผมตกไปเลยรอบหนึ่งโอเคมาขอเปลี่ยนอาวุธเป็นในนี้นะครับคือผมมาชอบใช้ดาบมากกว่า เออ อุ้ยโดน หลบไม่ทัน มาเจออาวุธเก่งหน่อย โอเควันนี้แม่จะมาทำการ เอ่ออะไรวะ กดสิว คือจุดอ่อนตัวนี้มันเยอะมากอ่ะและจุดอ่อนมันคล้ายๆกับสิวเลยอ่ะ โอเคโดดหนี ดูดิไอจุดอ่อนเนี่ยป้าไปเป็นตุ่มๆอ่ะเหมือนสิวเลยอ่ะ โอ้โดน เคโดด มา เออ มาถึงเวลากดสิวค่ะ โอ้สิวเม็ดมาเริ่มเลยนะคะเนี่ย เอ้ยระวังระวัง อาภาชานา โอ้โห อะไรนั่นน่ะ อันนี้เป็นสัตว์อัญเชิญตัวใหม่นะครับ โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้ เคแขนหลุดไปข้างละ โอ้ยโอ้ย โอ้เต็มเต็ม <laughs> ไม่น่าเลย ใครขอใช้สักขอใช้สักขอกลึบยาหน่อย คือผมงงมากว่าทำไมเวลาเราสู้บอสเนี่ยเราเข้า Witch Time ไม่ได้เนาะ ใช่ปะใช่เราเข้า Witch Time ไม่ได้ แต่ใครจะไปสนล่ะคะ มา โอเคต้องกระโดดหลบนะครับตรงนี้ โอเคกระโดด คือผมลืมแล้วไงว่ามันมันต้องกระโดดยังไงอะบางช็อตอะ หมอ หมอ ได้เวลาบีบสิวค่ะ อุ้ย สิวเม็ดเริ่มเลยนะคะเนี่ย โอ้ย โอ้ย โอ้อีกแล้ว เอ้ยอภาชานา โอเคสาเชิญเป็นรูปเกี่ยวกับมือนะครับตัวนี้ ก็เห็นนะครับคือมือมือของตัวนี้มันจะมีหน้าหน้าของสัตว์อยู่ ตรงนิ้วมือนะครับ อ่า โอเค ได้เวลาบีบสิวล็อตใหญ่ค่ะ โอ้ เรียบร้อย โอเค มา บีบสิวมันก็ต้องใช้ของคมๆสินะมา เรียบร้อยอีกหนึ่งจุด โอเค มาบีบสิวกันต่อค่ะ เอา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 ผิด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 จุดผิดจุดตรงไหนอะตรงไหนตรงไหนไหน เอาแม่แม่แม่หาสิวไม่เจออ่ะอันนี้หน้าอันนี้หน้า อยู่ไหนอะ เดี๋ยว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 ผมผมเดินมามั่วเลย ไอ้นี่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  หลบได้ อุ้ย เรียบร้อยสิวแตก โอเคเท่านี้ก็เหลือสิวกลางหน้าสิวหัวช้างบนใบหน้าโอ้โหเม็ดเบิ่มเลย อุ้ย เอ้ยเอ้ยไม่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 อืม ชาร์จเอออุ้ย เอาอย่างนั้นถ้าถ้าสู้บอลแล้วเข้าวิทไทม์ได้มันจะเป็นอะไรที่โกงมากเลย อู้เรียบร้อยแม่โดนอีกแล้ว เออขอสักนิดนึงขอกึบยา ตอนนี้คือไม่สนแล้วว่า จะได้จะได้เหรียญอะไรอ่ะขอให้ขอให้ฉันชนะ ขอให้ฉันฆ่าเธอได้แค่นั้นก็พอแล้วโอ้ขอจะบีบสิวบนหน้าเธอได้ โอ้โอ้โอ้ อุ้ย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 มันปล่อยลมปล่อยลมลมปากไม่ใช่เรื่องตลกนะคะ เอออภาชานา นาฟตา เรียบร้อยได้เวลา finish him กดสิวบนใบหน้าโอ้โห ยี่สิบแปดหัวอย่างเละเลย สิวยังไม่แตก โอ้โห เรียบร้อยพายุสงบแล้ว โห เดี๋ยวสิ
All done? Well, let me give you back your toy then.
ขอคืนของเล่นของเธอเลยนะ โอ้ โอ้ ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อฮ่อฮ่อฮ่อ นี่แหละถูกต้องแล้วช่างงดงาม ตาของเธอ ฮ่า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  พูดมาก คุณแม่จะเผาสิเอา อะไร
Ugh.
<laughs> โอ้โหอย่างแม่น โอ้ไม่นะ พระเจ้าจูบิเลียส จงเจริญ นั่นมัน โอ้ภาพย้อนมา ตัวฉันในอดีต กับพี่น้องหลายคนที่ล้มตายไป
Bugger. And I didn't make any time for pillow talk.
ไม่มีเวลามานอนเลยเอาหมา อย่าบอกนะว่าเรียบร้อย เกือบโดน เกือบอ่ะเรียบร้อยโดน แล้วเมื่อกี้ร้องเองด้วยอ่ะ โห ไม่เลวนี่ เย้ได้อัมบ้า Tear of Blood มาด้วย โอเคน่าจะได้ เคได้บอลนะครับเป็น <laughs> เอ่อถ้วยรางวัลรูปน้องเซเรซ่า มา Angel Attack โอ้โห มาระยะได้เลย โอ้สิบห้าแต้ม ขอบคุณ เอ๊ะเปลี่ยนให้เป็นเงิน โอเค วันนี้ก็ boss fight เรียบร้อย โอ้โห อย่างเหนื่อยเลย โอเค ต่อไป chapter เจ็ด route หกหกหก เลขหกหกหกนี่รู้สึกจะเป็นเลขเลขปีศาจเนาะ เลข ซาตานอะไรอย่างเงี้ยนะ โอเค เดี๋ยวเราไปซื้อท่าใหม่กัน นี่ แบทวิททินโอเค เดี๋ยวเราไปลองกันก่อนว่ามันเป็นยังไงนะครับ อันยังไม่ใช่นะครับ เมื่อเรา หลบอย่างรวดเร็วตอนที่เราโดน damage เนี่ย มันเราจะกลายร่างเป็นค้างคาวได้ อุ้ย ไม่ทันวะ โอเค ได้แล้ว อ่าคิดก่อนนะครับ เวลาที่เราโดนแบบว่าเหมือนโดน damage อะอะไรประมาณอย่างนั้นอะพอดีจังหวะนะ ตอนที่เหมือนแบบว่านั่นขึ้นอะดอกไม้สี โอ้ จังหวะที่เราเหมือนเราโดนโจมตีพอดีอะแล้วเรากดหลบทันอะ จะกลายเป็นว่าเราจะกลายเป็นร่างเป็นค้างคาวแทน โอเคเดี๋ยวขอพยายามให้ดูอีกรอบนะครับ นี่ไง อ่า โอเค มาซื้อ โอ้ยได้อัมบ้าเทียอัมบัตมาด้วย เดี๋ยวผมจะหาเวลาว่างมาแวะซื้อไอ้นี่นะครับพวกเนี้ย อันนี้จะเป็นเสื้อนะครับ เหมือนจะเป็นแบบ costume อะไรประมาณอย่างนั้นอะ โอเค แล้ว costume เราได้มาตอนไหนคือได้มาลาที่เราได้อาวุธมาอะไรประมาณอย่างนั้นอะ มันจะปลดล็อกให้ โอเค อ่าโอเคครับ หลังจากที่เราได้ทำการ boss fight มาแล้วเนี่ย เราก็ต้องทำการ เอ่อเหมือนสรุปตัวของบอส แล้วก็ตัวของสัตว์อัญเชิญใหม่ที่บริตาได้ทำการอัญเชิญมานะครับ โอเค บอสตัวล่าสุดของเรามีชื่อว่า Temper Temparantia อ่า ลักษณะจะเป็นคล้ายๆกับ คล้ายๆกับเหมือนปราสาทใหญ่ๆเนาะ แล้วก็บริเวณมือเนี่ยจะเป็นคล้ายๆกับกระบอกกระสุนอะไรประมาณอย่างนั้น โอเค ซึ่งชื่อของอ่า Temparantia เนี่ยมันมีความหมายว่า เหมือนกับว่าตัวของ Temparantia เนี่ยเป็นผู้นำมาซึ่งพายุคล้ายๆกับ เอ่อ Fortitudo นะครับที่นำมาซึ่งไฟอะไรประมาณอย่างนั้น โอเค ต่อมาในส่วนของสัตว์อัญเชิญตัวใหม่มีชื่อเรียกว่า เฮคาตอนแชร์ ลักษณะจะเป็นคล้ายๆกับ เออถ้าจะโทษสเกตนะครับ ตัวสัตว์อัญเชิญตัวใหม่เนี่ยมันจะคล้ายๆกับลักษณะของมือใช่ปะแต่บริเวณนิ้วของมันอ่ะจะเป็นหน้าของคล้ายๆกับเหมือนปีศาจอะไรประมาณอย่างนั้นนะอยู่ทั้งหมดห้าหัว เออประมาณอย่างนั้นนะครับเวลาที่บาริต้าจะอัญเชิญตัวของ เฮคาตอนเชเนี่ยออกมาเนี่ยจะต้องคาถาว่า อัฟตาทา เอาจริงนะครับคือผมขอยึดตามที่ผมชอบอ่านเลยนะ คือผมมาไปดูแบบยังไงดีอ่ะคือบาริต้าเนี่ยผมบอกก่อนนะบาริต้าตัวเนี้ยมีภาค The Movie ด้วยนะครับเป็นแบบว่า The Movie มีภาคไทยด้วยนะ ชื่อว่า Bayonetta The Movie Bloody Fate นะครับ ซึ่งในในซีรีส์นั้นเนี่ยตัวของ เอ่อเฮคาตอนเนี่ยได้ถูกอัญเชิญมาด้วยตอนที่อัญเชิญเนี่ยคนให้เสียงภาคเขาให้เสียงภาคว่าอาภาชนานัฟตานะครับ ซึ่ง <laughs> เอ่อถ้าไปอ่านถ้าจริงนะไปอ่านภาษาของมันจริงๆอ่ะมันจะอ่านว่าอัฟฟาทาดัง นัฟตา ซึ่งความหมายของมันก็คือ Sword of Dust หรือ ดาบแห่งฝุ่น ฝุ่นเออฝุ่นผงนั่นเองนะครับเออ ก็ประมาณนี้นะครับเกี่ยวกับตัวของเฮคาตอนแชบประมาณอย่างนั้นนะครับผมรู้อ่านชื่อถูกไหมนะครับ <laughs> โอเค โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับอาจจะสั้นเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าเป็น boss fight เนาะ ก็ถ้าอย่าลืมนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับเกมเกมนี้ หรือถ้ารู้สึกอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับโอเควันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายทุกคนสวัสดีครับหิวข้าวมากก็ไปกินข้าวก่อนนะครับบ๊ายบายครับ <laughs> เฮ้